ต่างเนี่ยไอ้ทั่วที่นี่อ่ะหนูหนูไปอยู่ที่อื่นก็ได้
ไม่ยายยายบอกหนูก่อนว่าเพราะอะไรทำไมยายถึงไล่หนูออกจากหอเพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ก็ยายพูดไม่ได้คำนี้พูดไม่ได้
ทำไมพูดถึงทำไมพูดไม่ได้ ไปคุยกันโรงพักก็ได้เพราะว่าสัญญาหนูอะหนึ่งปีแล้วอยู่ดีๆยายมาไล่หนูออกจากหออะ
ไอ้หนู ไอ้หนูอย่างนี้นะหนู หนูออกก็แล้วกัน วันที่ยี่ห้าตามที่หนูคุยกับยาย
เพราะอะไรคะ หนูทำอะไรผิดคะ
หนูยายไม่ชอบเด็กที่ไม่มีการมีงาน ไม่ชอบเด็กที่ไม่ไม่เรียนหนังสือไม่อะไรแล้วมาอยู่ยายไม่ชอบ
หนูเรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์ยายก็ไม่เคยเห็นหนูไปโรงเรียน แล้วเป็นหนูค่อยไปค่อยมา
เอ้า ก็เรียนออนไลน์เรียนหน้าคอมหนูจะไปโรงเรียนทำไม
เออ หนูก็ไปไปเรียนที่โรงเรียน
เอ้า เรียนที่โรงเรียนได้ไงมอปิดค่ะ
เออ
คุณยาย
เออมาเปิดหนูก็ไม่ได้ไปโรงเรียนที่หมอเปิดอะ
หนูเรียนเสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วหนูเรียนออนไลน์
เออเออเออ
วันนี้หนูหนูยังนั่งเรียนอยู่หน้าคอมที่ห้องอยู่เลยค่ะ
เออเออ เอาเถอะหนูมันหนูพูดถึงไม่เอาอะอย่าให้พูดมากกว่านี้มันไม่ดี ถ้าหนูเป็นเด็กเหมือนคนอื่นยายก็ต้องให้อยู่ยาย
เอ้าหนูเป็นเด็กแปลกจากคนอื่นยังไงคะ หนูเรียนออนไลน์ค่ะคุณยาย
เออเอาละพอแล้วเนาะพอละออกวันที่ยี่ห้าเนาะ
ไม่ออกค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด หนูเรียนออนไลน์ในห้องของหนู
ก็วันนั้นหนูก็เรายายไม่ให้ยายให้หนูออกหนูก็ออกแล้วอะแล้วยายก็หาเด็กเข้ามาแล้วอะ
อ้าว แล้วหนูมาถามอย่างเงี้ย แล้วคุณยายมาบอกอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีดิ
เอาก็บอกให้หนูเองก็หนูไม่ได้เรียนหนังสืออะส่วนใหญ่
หนูเรียนหนังสือ
ไม่เอาไม่เอา
แต่หนูเรียนออนไลน์
ไม่ไม่เอาก็ไปอยู่ที่อื่น
ยายจะมารู้ดีกว่าตัวหนูได้ยังไง
ไม่ไม่ใช่อะให้หนูออกเถอะตามที่นั่นอะยายเป็นเจ้าของหอยายไม่ให้หนูอยู่แล้วหนูจะไปอยู่ยังไง
เอาแต่สัญญาหนูหนึ่งปีแล้วหนูไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
เออหนึ่งปียายไม่ให้อยู่ก็ได้ เพราะว่า
ที่คนอื่นเขาอยู่กันได้อะ
ถ้าเขาอยู่กันได้เขาเป็นเด็กนักเรียนแท้ๆหนู
เอาหนูก็เป็นนักเด็กนักเรียนยายดูใบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
ยายดูใบไอจีหนูไหมยายดูไหมใบลงทะเบียนเรียนหนูไหม
เออไม่ ไม่ไม่เอาอะ
เอา ครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับคุณยาย
ไม่ไม่ค่อยค่อยคุยอะเอาให้คุณให้รู้เรื่องเลยต้องต้องออกยี่ห้า
เออเออเออคุยให้รู้เรื่องเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
คุณยาย อ่ะ
อะ
อ่ะมา
คุยกันนะหนูจะออกยี่ห้าไหม
เอาให้หนูไม่ออกละ
อ่ะไม่ออกก็หนูตกลงก็ยายออกยี่ห้าแล้วหนูจะออกวันไหนแน่นอนอ่ะ
ไม่ออก
ไม่ออกยายก็ไม่ให้หนูเข้าห้องยายนะ
อ้าว แต่ว่าสิทธิ์เข้าห้องสิทธิ์การเช่าเช่าซื้อมันเป็นของหนู
ไม่เอาไม่ให้เช่ายายมีสิทธิ์ที่จะให้หนู ไม่ให้เช่าก็ยายให้เวลาหนูอะเป็นเดือนเดือนๆเลย
เอ้ามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เช่าได้ไงสัญญาเช่าก็มีอยู่ว่าเพราะฉะนั้นห้องนั้นน่ะเป็นห้องหนู
เออ ก็ยายไม่ให้เช่าก็ได้ ไม่ใช่ ไม่ให้เช่า
ไม่ถ้าคุณยายตอนเนี้ย มันมีสัญญาอยู่อันนี้พูดกลางๆผมพูดกลางอ่ะ
เออ เออเออเออ
มีสัญญาอยู่ตามสัญญา
แต่เด็กคนนี้นะไอ้หนู
คือมันอันนี้ ครับ
ยายฟังก่อนอะ
ไอ้หนูมาตรงนี้เลยหนูมาตรงนี้หนูมาตรงนี้
ไม่ต้องหนูอยู่นี่หนูอยู่นี่แหละ
ไม่มาตรงนี้หนูไม่ต้องคุยต่อหน้าแฟนหนูอะเพราะมันมันไม่เหมาะ
อ่ะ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 ยายคุยกับหนูอ่ะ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 
อ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้เลยมาตรงนี้ มาตรงนี้ ไอ้หนู อย่างนี้นะหนูเป็นเด็กที่ว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนหนูเที่ยวเก่ง
หนูเที่ยวเก่งยังไงคะคุณยาย
แล้วยาย อย่าพูดสิอย่าพูด
ทำไมถึงไม่ให้พูด
อย่าพูดดัง อย่าพูดดัง พูดกันรู้เรื่อง เดี๋ยวหนูจะอายแฟนหนู
หนูหนูไม่อายหรอกแฟนหนูรู้
ตอนนี้ ตอนนี้หนูก็หนูเที่ยวเก่งเนาะหนูเล่าหนูร่อนไปร่อนมาทุกวันทุกวันหนูไม่ได้เรียน ยายก็ไม่อยากให้อยู่หอยายยายต้องการที่เด็กตั้งใจเรียน และยายต้องการเด็กที่มีหน้าที่การงาน แต่หนูไม่ได้มีหน้าที่การงาน พูดมันเบาๆ
คุณยายที่คุณยายเห็นหนูใส่ชุดเหมือนเที่ยวเก่งอะไรใช่ไหมคะ
เออ
หนูใส่ชุดไปช่วยพี่หนูขายของค่ะ หนูไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ
เออเออเออเอาเอาละอย่างที่วันที่ยี่ห้าเอาไม่ออกยี่ห้าก็ออกยี่สิบเจ็ดเนาะหนู
โอ้
เพราะหอห้องหนูนี่มีคนเช่าไปแล้ว
ยาย เหตุผลคุณยายแบบโคตรแบบ อือหือ
ยี่ยี่ห้าหนูตกลงไม่ออกหนูออกยี่สิบเจ็ดก็ได้เอาเนาะเอางั้นแล้วเดี๋ยววันหลังหนูมาใหม่
โอ้หนูไม่มาแล้วคุณยายเป็นอย่างเงี้ย
เพราะห้องมันเด็กไม่ไม่คนมันเช่าไปแล้วอะคนมันเช่าไปแล้วยายรับเงินประกันเข้าไปแล้ว แล้ววันหลังหนูก็มาใหม่ก็ได้
โอ้
ยายแต่ยายยังนึกอยู่นะอีวันนั้นนะเอ๊ะเด็ก
หนูอะไปช่วยพี่หนูขายของค่ะ คุณยายหนูไม่ได้ไปเที่ยวเล่น เหมือนปกติที่หนูแต่งตัวแบบนั้น
เออ
เพราะว่าพี่หนูขายของอยู่ในร้านอาหารค่ะคุณยายแล้วหนูก็เลยต้องแต่งตัวแบบนั้น
เออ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  เออเออเออ
หกโมงเย็นหนูถึงแต่งตัวเหมือนแบบเหมือนไปเที่ยวออกไปขายของ
เออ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  เออเอาเอา
ยายก็ไม่รู้ตอนวันหนูก็เรียนออนไลน์ในห้องค่ะ ช่วงนี้มันเป็นโควิด
ไม่ช่วงที่ไม่โควิดหนูก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปเรียนหนังสือ
หนูเรียนเสาร์อาทิตย์ค่ะ คุณยาย
เออหนูก็ไม่ได้ไปนะ
บางทีคุณยายก็ไม่ได้อยู่เฝ้าหนูตลอดเวลาไงคะ
เออเออ เออเอาแล้วออกวันที่ยี่เอาให้ยี่สิบเจ็ดก็ได้
โอโอเคค่ะ หนูออกให้ก็ได้ค่ะ
ออก ออกวันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเหรอ
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูถามแฟนว่ารถว่างวันไหนเดี๋ยวหนูมาบอกค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับแฟนหนูเลยออกวันไหนเนี่ย
อ่าอ่าค่ะ ค่ะ
ไอ้น้อง